ด่ากันเข้ามาด่าหน่อยด่ากันเข้ามาขอด่าอยากโดนด่าอยากโดนด่าใครที่สนใจ ไอ ดี เกมต่างๆนะครับผมแนะนำนะครับนี่เลยครับแอดมินฟินนะครับช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับมาครับทุกคนครั้งนี้เป็นการตีบวกแปดเตโอเออร์นองเดสครับแบ็กซ้ายที่โหดที่สุดในโลกครับหลายๆคนบอกว่าเขาเปรียบเทียบกับ icon ได้เลยนะตัวเนี้ย อ่ะงั้นผมไม่พูดมากอะไรแล้วครับผมใช้ลูกากูกับเชดนี่แล้วกันครับผมขอใช้สูตรเดิมนะครับสูตรอาจารย์คงคงควยทองนะครับชนแปดทีครับแล้วก็ชิดขวาครับป้ายฟ้าครับหนึ่งทีครับอาจารย์คงคงควยทองกระซิบมาบอกว่าตัวนี้ต้องติด สองทีครับเพราะว่าไม่อยากให้น้องไปซื้อในตลาดตีดีกว่าสองแสนล้านอ่ะ จี เอ็ม มันไม่ยอมปรับราคาทีครับอาจารย์คงกระซิบมาเมื่อกี้สามทีครับ สี่ทีครับห้าทีครับหกทีครับเจ็ดทีครับแปดทีครับอันนี้คืออาจารย์คงคงควยทองเขาบอกว่าเขาเร่งเวลาให้จัดเลย เขาเร่งเวลาให้เราครับ สัตว์นรก ชนเจ็ดทีใช่ไหมครับมีคนบอกชนเจ็ดทีพี่จัดให้ ถ้าเกิดติดบวกเจ็ดอันเนี้ยผมสัญญาผมต้องเอามาใช้แล้วแหละนะครับถ้าเกิดตีติดนะเอาจริงตีบวกหกแม่งก็ยากแล้วนะสำหรับเน็ตเวทนะครับ ไป ไปเปิด แตกก็แตกแตกอยู่แล้วแหละ เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ บวกแปดเขาขายนอกกันประมาณสองหมื่น เฮ้ย เฮ้ยตาใสแล้ว อันอันบวกแปดขายนอกสองหมื่นอันนี้ขายนอกมีคนบอกอันนี้สองพัน บวกเจ็ดสองพันบวกแปดสองหมื่น ยังไงดีวะ เฮ้ยยังไงดีวะทุกคนอ่ะ มาครับทุกคน มันถึงเวลาแล้วแหละบวกแปดพาเวลเน็ตเวทมีคนบอกว่าถ้าเกิดผมล้มเลิกตั้งแต่ตอนนี้คือใช้บวกเจ็ดอ่ะมันจะขายนอกได้สองพันแต่ว่าโอ้โหขอบคุณครับ
เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์
ไม่ครับไม่ครับเท่ากับแปดครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบวกแปดอ่ะเขาซื้อขายนอกกันอยู่ตอนนี้สองหมื่นมีคนรับแน่นอนครับทุกคน เพราะฉะนั้น ไม่มีสูตรอะไรทั้งสิ้นครับ <laughs> จะทำได้ไหม จะทำได้หรือเปล่า เยี่ยเพลงโบราณสัตว์ ตื้อ ไปครับ เอ้า เฮีย สองหมื่นกู
จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่หัวใจ
มา บวกแปด คือ น่าจะเป็นตัวบั๊กนะราคาดันไปหกหมื่นครับ สัญชาติบราซิล อยู่ทีมลาซิโอ ยี่สิบ ยู ไม่น่าจะพลังขึ้นอีกแล้ว ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่รู้จักเลยครับ กดเลยแล้วกันไม่ต้องเป็นสูตรไปครับไม่ต้องเป็นสูตรอะไรครับแหม่ เอ้ย ติดเหรอ เออพอตีไม่คิดอะไรทุกคนมันติดไว้เฮ้ย ทุกคนครับระทึกผมอยู่สายกับไอ้นิกด้วยนะที่แม่งใจผมตีเนี่ยไอ้เวน ป้ายฟ้าป้ายฟ้าอีกทีเนื้อกดเลยเหรอหรือต้องรอหายอะไรไหม
ต้องต้องต้องป้ายฟ้าแล้วกดเลยพี่
ป้ายฟ้าแล้วกดเลยโอเครออยู่ กดแล้วกูกดแล้วไอ้นิกกูกดแล้วมานี่ไปที่มานี่ไปที่มานี่มานี่ ไอ้เฮียนิกมึงรอดูผลงานมึงเลยสัตว์มึงรอดูผลงานมึงเลยนะกูบอกเลย โอเคครับทุกคน บวกแปดซาดิโอมาเน่ถึงเวลามันแล้วล่ะครับอันนี้เป็นตัวที่สองนะตัวแรกแตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวแรกแตกเรียบร้อยแล้ว ก็ขอรบกวนนะครับ กดติดตาม YouTube ผมให้ครบ สองหมื่น ซับนะครับถ้าเกิดครบ สองหมื่น ซับผมมี ไอ ดี หนึ่งหมื่น เอ็ม มาแจก ห้า ไอ ดี ตามที่สัญญานะซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ครบ สองหมื่น แล้ว สามพัน นิดๆครับอีก สามพัน นิดๆนะครับ จัดไปครับผมใช้สูตรผมเองเลยนะผมใช้เดวิดเดวี่เดวีแล้วก็คิมมิดเป็นอะไรครับ ผมนับในใจอยู่นะผมมีสูตรของผมอยู่ ทำสมาธินะครับตอนนี้เพ่งกระแสจิตนะครับอปัจเยอปฏิเทเทค่ะ
เรียกพี่โฟชมพู่กับภัทรหน่อยครับ
ด่ากันเข้ามาด่าหน่อยด่ากันเข้ามาขอด่าอยากโดนด่าอยากโดนด่าที่ตีแตกอยากโดนด่าที่ตีแตกอยากโดนด่าที่ตีแตกด่ากันหน่อยเออสะใจเองแล้วใช่ไหมด่ามาเลย ด่ามาเลย ด่ามาเลยมันสะใจพวกเองอยู่แล้วด่ามา มาครับทุกคน บวกแปดเจอโรมโบเต็ง ยี่สิบ ยู ครับซึ่งต้องบอกก่อนนะว่า มันมีแนวโน้มนะที่นักเตะ ยี่สิบ ยู ของบาเยิร์นมิวนิกอ่ะพลังจะขึ้นกันอีกหลายๆตัวเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกปีนี้ฟอร์มแม่งโหดเฮี้ยเฮี้ยครับโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียโครเอเชีย and สิงคโปร์นะครับ พูดไปเรื่อยครับไม่มีอะไร มีคนบอกผมว่า ตัวนี้ต่ำนอกไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาท ก็คือเนี่ยสมมุติผมตีติดใช่ไหมมันจะเป็น เจ็ดหมื่น ล้าน เจ็ดหมื่น ล้านเงินในเกมได้แน่นอนและได้อีกประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทหรือ สองหมื่น บาทครับทุกคน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไร ตอนนี้ผมได้สูตรมาละ สูตรในที่นี้คือเป็นทางหน้าแชทครับ สูตรทางหน้าแชทถ้าเกิดทางหน้าแชทบันดาลสูตรมาให้แล้วอะไม่มีใครสามารถเปลี่ยนมันได้ครับ สูตรนี้ครับ ก็คือยืนชนกันไปครับ ให้มันชนกันไปประมาณสามวันครับ ก็คือ ก็นั่นแหละครับสามวันครับ ก็สองวันสี่สิบแปดชั่วโมงสี่สิบแปดชั่วโมงบวกยี่สิบสี่ครับน้องชาย เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เจ็ดสิบสองครับ อืม บวกเลขก็ผิด ไม่รู้ว่าผิดหรือเปล่านะ มาครับทุกคน ไม่เจ็ดสิบสี่ก็เจ็ดสิบสองอ่ะจำบวกบวกไม่ถูก มีแก้เฉย สองหมื่นห้าเฮ้ยเอ้ย ขอเถอะว่ะ กูขอเถอะว่ะไอเวน ติด สองหมื่นห้าพันบาท พี่ขอโทษทีว่ะน้องชาย มาทุกคนครับ บวกเก้าอันลี เดเน่อันลี นะครับ อันนี้ผมได้สูตรมาจากไอเคนหมวยนะครับ ถ้าเกิดกูตีแตกนะไอเคนหมวย มึงรับผิดชอบด้วย เข้าใจปะเคนหมวยคือสูตรเคนหมวยบอกว่าให้ผมปรับความสว่างสิบนะครับ แบบเนี้ย แล้วก็พอกดเข้าไปปุ๊บ หลังฟ้าสี่ทีให้ขึ้นว่า fifa dot com เฮียอะไรของมันไม่รู้อะและโอ้โห ตอนนี้คือดูยากมากครับหลังฟ้า คือดูยากมาก อ่ะเดี๋ยวผมพยายามจะดูนะครับ หลังฟ้า อันนี้หลังดำอยู่ ผมเห็นอยู่ คือมันมันแสบตามจ้ามากครับ มาหนึ่งครับทุกคน หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะ เอาหน่อยเว้ย อันนี้ fifa dot com อ่ะอ่ะผมนับเป็นหนึ่งแล้วกันครับ นับเป็นหนึ่ง ล้อมหนึ่ง โอ้โห ยังว่ะ นักเตะกูเมื่อยตีละ ผมเพ่งสมาธิเพ่งจิตเลยนะ หลังฟ้าครั้งที่สองครับ ถ้าเกิดตีติดนะ เรียกผมว่าไอบอลมือทองได้เลยอะ โอเค ครั้งที่สองนะ หลังฟ้า อ่ะ มา เฮ้ย โอเค โอ้โห ทุกคนนะอ่ะหลับรอก่อน ผมหลับรอแป๊บนึงนะ หลังฟ้ามันสี่ครั้งแล้วปลุกผมด้วย โอ้โห อ่ะ โอเค เอายัง หลังฟ้าครั้งที่สามครับทุกคน มาอีกทีหนึ่งสุดท้ายละ ถ้าเกิดติดขึ้นมานะ อีกทีหนึ่ง สูตรไอเคนหมวย จะใช้ได้จริงหรือเปล่า ฟึบ หลังฟ้าครั้งที่สามรอเป็น fifa dot com แล้วก็กด นี่ครับ fifa dot com กำลังจะมา fifa dot com แล้วก็กด บรรจงกดแบบนิ่มๆ ขอบคุณครับสำหรับสูตรจากน้องเคนหมวยนะครับ เป็นสูตรที่ดีที่สุดที่พี่เคยตีมาเลยครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับสูตรนะครับ มาครับทุกคน บวกแปด ดี เค แฮครับ บวกแปด D แฮครับ หรือ ดี เค อาร์ ของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้สูตรมาแล้วก็คือว่า เขาบอกผมว่าให้ผมจับกระดอแล้วก็ตีบ้าบอ คลิปกูก็บินอ่ะสิครับ
วอนเสี่ยเสี่ยทั้งหลายไปดึงบัวเต็ง บี ที อาร์ หก ในตลาดหน่อยครับ
แล้วน้องชายจะเขาเรียกอะไรน้องชายจะให้พี่ชนกี่ทีอะไรยังไงครับ
ให้ให้ข้างหลังเป็นหลังฟ้าสามทีแล้วพอมันขึ้นภาษาอังกฤษว่า it is the game พี่ก็กดเลย
อ่ะหลังฟ้าสามที is it the game พี่กดเลยนะ โอเค พี่รอแป๊บหนึ่ง
โอเคจัดเลย
โอเคเดี๋ยว
โอเคครับผม
ไม่ต้องวางไม่ต้องวางมึงรอรับผลงานมึงเลย
เอา
อ่ะหนึ่งครั้งแล้ว อันนี้หลังฟ้าหนึ่งครั้งแล้วนะครับ
อ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวรอเลย เดี๋ยวรอเลย It is the game มันคือตรงไหนวะเนี่ย มีแต่ fifa dot com
อยู่หลังข้างหลังนะพี่ข้างหลังอ่ะ
อ๋อ โอเค โอเค
ตรงป้ายอ่ะพี่
โอเค เมื่อกี้มันฟ้าไปหนึ่งรอบละ น้องรอแป๊บ น้องรอแป๊บ เดี๋ยวมึงรู้ เดี๋ยวมึงรู้นะว่าสูตรมึงอะบวกเก้ามันจะติดไหมเอาอย่างถ้าเกิดติดนะ เดี๋ยวพี่โอนค่าโทรศัพท์ให้น้องเลย ให้คืน
โอ้ถ้าถ้าแตกเตะผมออกจากกลุ่มทับเลย
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยหลอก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 
เออ มาทีที่สองแล้ว แต่ว่ากูยังหา Eat It the Game ไม่เจอ พี่ยังหา Eat It the Game ไม่เจอนะ
It is the game ก็อยู่ตรงป้ายอ่ะพี่มันจะเขียนว่า It is the game อ่ะ
พี่พี่หาไม่เจอว่ะ อันนี้มันฟ้าครั้งที่สอง
ตอนมันเป็นป้ายตอนมันเป็นป้ายดำอ่ะพี่
อ๋อ ป้ายดำ ป้ายดำอ่ะแล้วมึงบอกกูป้ายฟ้าสามทีแล้วมัน Eat It the Game ได้ไง
ไม่พอฟ้าสามทีแล้วพอมัน It is the game ค่อยกดไง
อ๋อ โอเคเมื่อกี้อ่ะอ่ะรอฟ้าอีกครั้งหนึ่งสุดท้าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะเห็นปะ
เห็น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  อ่ะ โอเค เดี๋ยวรอฟ้าอีกทีนึงพี่เห็นละพี่เห็นละ อ่ะ นี่ฟ้าครั้งที่สามนะ กูรอกดละ กูรอป้ายสีดำเป็น Eat It the Game ที่มึงพูดละแป๊บนึงนะ เอ๊ะสัตว์มึงขำเหี้ยเหรอมือน้อง ขำเหี้ยอะไรน้อง เดี๋ยวแตก อย่าเล่น อ่ะ Eat It the Game กูกดแล้วสัตว์ กูกดแล้ว กูกดแล้วกำลัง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 มาดูผลงานนะ มึงชื่ออะไรเนี่ย จอร์จเบสบวกแปด จริงๆอะครับทุกคนผมอยากตีให้หมดทุกตัวเลย แต่คูลิบารี่ stat ร้อยหกอะไหล่แม่งตัวละสามพันล้าน อินซากี้ stat ร้อยเจ็ดอะไหล่ตัวละห้าพันล้าน มีลูนี่เนี่ยอะไหล่ถูกนิดนึงครับ เอ็ดกระเบื้องอาจจะตีลูนี่เป็นตัวต่อไปนะครับ ไป ทางแม่งยกทีมไปนี่แหละ นะครับทุกคน มา อันนี้ผมมีมีสูตรในใจผมนะ คือสูตรของผมคือสูตรอาจารย์บวยครับ อาจารย์บวย เอาหน่อย อาจารย์บวยกับอาจารย์บวยเป็นเพื่อนกันนะครับ สองคนนี้ เมาส์มันขึ้นมาอีกแล้วไอ้เหี้ยมือไม่นิ่งไง แตก แตก กูแช่งไอดีตัวเองอีกแล้ว ยัดกระเบื้อง มาทุกคน ได้เวลาละ เวลูคี้ ดองยืนกันมานานแล้ว ยืนกันมาจนเมื่อยตีนแล้วครับทุกคน สำหรับเวลูคี้นะครับ กดเลย เดี๋ยวมันจะไม่ได้ตี ถ้าเกิดผมปล่อยชนกันสักยี่สิบทีมันจะเยอะไปปะวะ หนึ่งครั้งครับ ไม่เยอะไปใช่ไหมมีคนบอกไม่เยอะครับ หลายๆคนเขาก็ให้ชนกันอย่างนั้นละสองครั้งครับ สามครั้งครับทุกคน สี่ครับ ห้าครับทุกคน หกครับ เจ็ดครับ แปดครับ เดี๋ยวผมรอเมาส์หายแล้วเป็นหลังฟ้าผมตีเลยแล้วกัน รอเมาส์หายแป๊บนึง ทุกตัว แตกทุกตัว เย็ดเป็ด